และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็ถึงแล้วนะครับผม
มาดูคู่ต่อไปครับเด็ดมวย เดือดครับ
Introducing first from the blue corner at thirty-three years of age with a fight record of thirty-two fights and twenty-three wins คนนี้นะครับเป็นสาวอเมริกันเชื้อสายฟิลิปปินส์นะครับผมอาวุธของเขาหลากหลายและโหดสุดๆ
ไม่มี ใครยอมใครครับคู่นี้เป็นผู้ หญิงเป็นมวย หญิงครับ
From the U S A Kristin Carlos
คริสติน คาร์ลอสครับสาวอเมริกันครับ วัย สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ครั้งชนะมา สี่สิบห้า ครั้งนะครับ นี่ก็คือคุณแม่นักมวยยอดนักสู้ดีกรีแชมป์เพียบเลยนะครับ ผ่านสังเวียนมาแล้วทั่วโลกจากสิงห์บุรีประเทศไทย สาวสิงห์สอโสพิษ
แน่นอนครับไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะครับสาวสิงห์สอโสพิศครับ
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับ ได้แก่คุณธนพัฒน์เสือแก้ว
อาจารย์ธนวัฒน์เสือแก้วนะครับจากนครสวรรค์
นักมวยทั้งคู่ชกกันเต็มที่ขยันออกอาวุธอย่าทำผิดกติกา โชคดี
ยี่สิบสี่กับสามสิบสามครับอ่า อ่ะเดี๋ยวดูครับคู่นี้ครับร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบ สาวสิงห์นั้นครบองศาอยู่แล้วนะครับหมัดเท้าเข่าศอก ไปดูคริสตินคาร์ลอสครับ ลูกครึ่งฟิลิปปินส์อเมริกานะครับอ่าครับลุยกันต่อครับ
ถือว่าเป็นมวยหญิงเบอร์หนึ่งของประเทศเลยนะครับสาวสิงห์สอโสพิศครับ ปัจจุบันตอนนี้แขวนนวมไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในวงการมวยเลยครับ ฉายานักรบสาวบางระจันเลยครับด้วยลีลาท่าทางเลยครับด้วยสไตล์การต่อสู้ เดินบุกตะลุยตลอดครับ
นี่ครับทางด้านของ
เฮนรี่ลีครับอันนี้หวานใจของคริสตินคาร์ลอสครับ
เฮนรี่ลี ครับ เป็นสายบูสายสู้อีกคนหนึ่งนะครับ
แแต่ว่าวันนี้ครับ จะมารูปไหนทรงไหนครับในการปะทะกับสาวสิงห์ เดินขยับไปครับวางแข้งขวายังไม่ถึง พยายามจะชวนสาวสิงห์บู๊เลยครับ ลากมาตี โอ้โห
แม่ มีอะไรคล้ายๆกันนะครับคู่นี้ หวานใจก็ต่อยมวยทั้งคู่ตัวเองก็ต่อยมวยทั้งคู่ครับเอาครับดูครับ มีเรื่องเล่าครับ ทางช่องแปดนะครับ ไม่ประมาทนะครับสาวสิงห์โอ้ยทิ้งขวาเข้าไป
โอ ย แม่เจอไปเต็มๆครับ บิดมาตี ไม่กล้าเข้าหาแล้วครับคริสตินคาร์ลอสครับ โอ้โหเจอแข้งขวาเสียหลักล้มครับ
ต้องระวังครับเจอกับสาวสิงห์ มารอบทิศอยู่แล้วนะครับ
มาดูวงในครับโอ้โหดูครับคีบแน่น ตีหนักกว่านะครับสาวสิงห์ครับ นี่ยอดแสนชัยครับนี่หวานใจของสาวสิงห์ครับ แม่ใส่แมสนี่หน้าตาคล้ายเฮนรี่ลีเลยครับยอดแสนชัยกับทางด้านของเฮนรี่ลี หลุดครับเจอหมัดขวา ได้เสร็จแล้วก็คีบวงในครับตี
สองครอบครัวมวยมาสู้กันนะครับ ทางช่องแปด
โอ้โหถีบหน้าครับบาทาลูกพัด แม่โดนจังๆนี่มีสิทธิ์ถึงกับน็อกนะครับผ่านยกแรกครับ อืมยังยิ้มได้ครับน้องไมค์ครับสาวสิงห์
อ่ะน้องไมค์ของพี่มิ้นครับ ว่าที่คุณแม่ลูกสาวสวยครับกำลังจะคลอดเร็วๆนี้แหละครับโอ้โหประสานแข้งอ้าวอีกแล้วครับช็อตนี้มาอีกแล้วครับโอ้ยหมอนยันหลักลูกนี้ครับ ถีบเข้ากระโดงคางเลยครับ น็อกได้นะครับลูกแบบนี้ครับ
อ่ะลุยกันต่อยกสองครับ เปิดเกมเดินลุยก่อนเลยครับคริสตินคาร์ลอส
ใจ ใจสู้กล้าลุยกล้าแลกครับคริสตินคาร์ลอส
ดูครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเลยครับสาวสิงห์ แต่ทรงมวยคล้ายๆกันครับคู่นี้
ครับ แต่ว่าสาวสิงห์นั้นคล่องกว่านะครับ โอ้ดูครับ
ทีเด็ดที่ขาดมีมากกว่านะครับสาวสิงห์ ถีบหน้าเลยครับ
นี่ครับโอ้ถีบไปเสียอารมณ์ครับ ถีบแข้งหน้าถีบแข้งหลังถีบจนลอยเลยครับ
ลูกเก่าลูกประสบการณ์นี่อยู่ที่สาวสิงห์เลยครับ ต่อยมวยมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น
ก็ เป็นระดับทีมชาติไทยนะครับ ในเรื่องของมวยไทยสมัครเล่นครับ นี่เป็นลูกบุญธรรมของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อเลยนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ
ดูครับดูความแข็งแกร่งครับ สาวสิงห์ ยิ่งมากยกยิ่งโชว์ความแข็งแกร่งครับ ยับซ้ายเข้าหน้า จังหวะรวบได้ตีครับโอ้โหวงในครับ ตีเจ็บตีแหลมกว่านะครับสาวสิงห์
คริสตินต้องต่อยครับนี่ครับลูกชายครับน้องวินเนอร์
ขยับจะออกยังไม่ออกครับคริสติน นี่ครับลูกถีบครับเป็นลูกยับเลยครับ ทำลายจังหวะ ถีบหน้าอีกทีนึง
แก้ยากนะครับต้องปัดเร็วๆออกข้างดีๆครับ มุดเข้าไปลอดเข้าไปต่อยครับแม่นี่ครับ ถีบเป็นว่าเล่นเลยครับถีบหน้าถีบลำตัวถีบหน้าอกครับ ถีบต้นขาถีบได้หมดครับ
นี่ครับพอวงในนี่ก็ล็อกแน่นนะครับตีครับโอ้โห กระหน่ำแทงเข้าไปนะครับเข่าซ้ายเข่าขวา เหนื่อยนะครับ วันนี้คริสตินคาร์ลอส
ยังกดดันสาวสิงห์ไม่ได้เลยนะครับ
แห่ back kick ไม่ถึงครับ หมดยกสอง โอ้แข็งแกร่งจริงๆครับทั้งคู่
อ่ะสบายสบายครับ มุมของสาวสิงห์ ดูภาพช้าครับแม่ก้าวแล้วเสียบก้าวแล้วแทง นี่ครับเตะขวาต่อยขวาครับมาพร้อมๆกันครับยกค้างไว้หนึ่งจังหวะแล้วถีบปากถีบอีกทีนะครับหมุนเลยครับโอ้โหสองถีบครับ
ปล่อยตัวยกสามยกสุดท้ายครับ ดูครับพยายามจะเดินเสี่ยงวงในนะครับคริสตินคาร์ลอส แต่ว่าแหมตีไม่ทันสาวสิงห์เลยครับ ถีบครับโอ้โหลูกนี้เสียหลักล้มลงไปอีกแล้ว
แม่ชักหงุดหงิดตัวเองแล้วครับทางด้านของคริสตินคาร์ลอสเข้าไม่ถึงจริงๆครับ ถีบเยอะมากครับวันนี้สาวสิงห์
เดินตั้งศอกเข้าไปนะครับสาวสิงห์ ดูครับโยกขยับ โอ้ถีบหน้าอีกแล้ว งัดศอกครับ เริ่มมาหลากหลายขึ้นเลยครับสาวสิงห์
ก็เริ่มจะเล่นกับจังหวะจับทางได้แล้วนะครับ อยู่ที่คริสตินแล้วครับจะถึงตัวได้หรือเปล่า ถ้ายืนระยะห่างอย่างนี้ก็แหม่เด้งหน้าเด้งหลังแล้วครับ
นี่ครับยับซ้ายสกัดไว้ครับ ถีบมา แม่ไม่รู้จะแก้ยังไงครับคริสตินคาร์ลอสครับเดินตรงไปก็เจอลูกถีบครับ ครั้นจะเข้าด้านข้างก็แม่เสียวหมัดเสียวศอกครับ
เอาครับยังไงต้องลุยครับไม่ลุยไม่ได้โอ้โหเคาะลำตัวครับ อืมกดคอลงมาตี โอ้ทั้งเจ็บทั้งจุกเลยครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับคริสตินคาร์ลอส
แม่แต่ก็โอ้โหดูครับเลือดกำเดานี่ไหลทะลักมาแล้วครับคริสตินคาร์ลอส ระบบหายใจมีปัญหาแน่นอนครับแบบนี้
ก็สำคัญยังกังวลอีกครับเจอกับสาวสิงห์จอมมวยของแดนสยามนะครับดูครับ
ต่อยก็ไม่โดนครับ พยายามจะเสี่ยงด้วยหมัดนะครับคริสตินคาร์ลอส โอ้เข่าลอยครับเข้าเต็มเต็ม กระเด็นออกไปครับแต่ก็ยังเข้ามาครับ
ก็ดูเหมือนจะผ่อนเกมลงแล้วนะครับสาวสิงห์ครับอาชีพเดียวกันครับ คอยแตะดิสเบรกคอยถีบคอยกันเอาไว้ครับ นี่ครับ ถีบเป็นแยบเลยครับถีบตัดจังหวะทำลายจังหวะครับ ไม่ให้คริสตินเข้ามานะครับ
แหมจับสายเข้าหน้าครับหมดยกสุดท้าย
โอ้ไหวด้วยความเป็นไทยขอโทษพี่เลยครับไม่เป็นไรครับจบแล้วครับต้องชมคนนี้ครับคริสติน คาร์ลอส สู้ดีเหลือเกินครับแต่ว่าเห็นชัดเจนครับฝีไม้ลายมือของสาวสิงห์
แต่ถีบลูกนี้ลงไปก้นจ้ำเบ้าเลยครับ
อ่ะ ครับ ก็ เอฟ ซี ของสาวสิงห์ก็รอฟังข่าวดีนะครับคลอดเมื่อไหร่ น้องวินเนอร์จะมีน้องสาวแล้วครับครอบครัวถือว่าเป็นลูกหลานของคนมวยครับครอบครัวของช่องแปดครับ
มันกันสุดๆไปเลยนะครับ โอ้โหสามยกเต็มๆ แต่ตอนนี้ เราได้ผู้ชนะแล้วครับ กรรมการทั้ง สาม ท่านนะครับ ให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด And your winner by unanimous decision, Red Corner.
ไม่มีปัญหาครับสาวสิงห์สอโสพิษครับวันนี้เอาชนะคะแนนคริสตินคาร์ลอสจากสหรัฐอเมริกาไปได้ครับ